หลานม่าครองใจแฟนๆชาวกัมพูชา เข้าฉายวันแรกที่นั่งเต็มโรง บางคนจองที่นั่งตั้งแต่ยังไม่เข้าฉาย แม้แต่ที่นั่งราคา 10 เหรียญก็ไม่เว้น สวัสดีครับ อยู่กับผมจ่า TNS ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ TNS Thailand Now ก่อนจะไปรับฟังเรื่องราวฝากกดไลค์คลิปนี้ และกดติดตามแอดมิน เพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลใน EP นี้และ EP ต่อๆไป และมุ่งสู่ 50,000 Subscribe นะครับ สืบเนื่องมาจากหลานม่าครับที่กลายเป็นกระแสโด่งดังในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และในเอเชียนะครับ ซึ่งก็มีสื่อข่าวใหญ่ๆ อย่างสื่อข่าวของฮ่องกงแล้วก็ BBC นะครับได้รายงานข่าวหนังเรื่องหลานม่าทำให้ชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ต่างหลั่งน้ำตาไปตามๆกัน และหลังจากที่ฉายในประเทศอาเซียนเกือบหมดแล้วนะครับ วันนี้ครับวันที่ 18 มิถุนายนก็ฉายในกัมพูชาเป็นประเทศสุดท้ายในอาเซียน เป็นวันแรกด้วยนะครับ และที่นั่งในโรงภาพยนตร์นั้นเต็มแทบทุกที่เลย ไม่ว่าจะเป็นที่นั่งธรรมดาหรือว่าที่นั่งแบบ VIP นะครับ ก็จะมีแบบที่นั่งเก้าอี้สีแดงครับ 3.5 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็เก้าอี้สีม่วงนั้น 10 เหรียญดอลลาร์สหรัฐครับ ก็เต็มไปหมดทุกๆที่นั่งเลย จากภาพนะครับเราจะเห็นแค่ว่างแค่ที่นั่งเดียวเท่านั้น โดยทางแฟนเพจเมเจอร์ซีนีเพล็กกัมพูชานะครับได้โพสต์ภาพนี้ บ่งบอกถึงว่าคนกัมพูชานั้นให้ความสนใจในการดูหนังเรื่องหลานม่ามากๆนะครับ แทบไม่มีที่นั่งเหลือเลย แต่ก็ยังมีกลุ่มหลายคนเลยครับที่ไม่ค่อยจะพอใจเกี่ยวกับโพสต์นี้สักเท่าไหร่นะครับ ก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย และแชร์ออกไปกว่า 300 เกือบ 400 แชร์นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์ของพวกเขากันครับ คอมเมนต์แรกครับบอกว่า เป็นความชอบส่วนบุคคลไม่สามารถโทษใครได้ แต่ถ้ามีเลือดเขมรในร่างกายสักหยด จะมีความสำนึก ความเจ็บปวด และความคิดก่อนที่จะสนับสนุนหนังคนอื่น พวกเขาดูถูกเรามากเกินไป ถ้าพวกเขาเปิดใจดูหนังเขมรบ้าง เรื่องนี้ก็คงไม่เกิดขึ้นแบบนี้ และตอนนี้พวกเขาต่อต้านหนังเขมรทั่วประเทศไทย พวกเขาไม่เห็นคุณค่าของเรา แต่เรายังคงแคร์พวกเขาอยู่ มุมมองต่อมานะครับ ชาวเขมรคนนี้กล่าวสั้นๆว่า สมองสุนัข ซึ่งมันเป็นอีกหนึ่งคำที่เราเข้าใจนั่นแหละครับ แต่ว่าแอดมินขอใช้คำว่าสุนัขก็แล้วกัน คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าไม่เสียดายเลยที่ผู้คนเหล่านี้ไม่มีเลือดเขมรอยู่แล้ว มุมมองต่อมาครับบอกว่า จะโทษคนที่ไปดูก็ไม่ได้ เพราะความชอบมันต่างกัน ชาตินิยมต่างกัน เสียมช่วยเราหลายครั้ง เพราะบางคนของเรายังอุดหนุนเสียม แต่สงสัยว่าคนที่ซื้อตั๋วไปดูนั้น เคยโพสต์หรือแชร์ ความเจ็บปวดที่เสียมทำกับเขมรไหม โรงภาพยนตร์นำมาเพื่อสร้างรายได้ในเชิงธุรกิจเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมานะครับเขมรเจ็บไม่เป็น มุมมองต่อมาครับบอกว่า มาดูคนไทยเอาไปโพสต์เงินสำคัญกว่าศักดิ์ศรี คอมเมนต์ถัดมาครับบอกว่า ยกย่องคนเขมรดูถูกแค่ไหนก็ไม่เจ็บเพราะความเห็นแก่ตัว ในชีวิตไม่เข้าใจว่าเราเป็นคนเขมร ที่โดนดูถูกเหยียบย่ำคิดถึงความสุขต้องเป็นเหมือนคนกัมพูชาตอนล่างถึงจะตระหนักได้ ควรเรียนรู้ประวัติศาสตร์บ้างไม่เคยเห็นประเทศไหนสัญชาติไหนที่เป็นเหมือนเขมรเลย มุมมองต่อมานะครับเป็นคอมเมนต์ของชาวไทยครับคนนี้บอกว่า ไม่ดูของไทยห้ามใช้ของไทยห้ามดูละครไทยห้ามใช้ชุดไทยสินค้าไทยอย่าไปหาหมอที่ไทยอย่าฟังเพลงไทย คอมเมนต์ต่อมาครับชาวกัมพูชาคนนี้บอกว่า ฉันไม่อยากดูหนังไทย มุมมองต่อมานะครับ มันคือสิทธิ์ของมนุษยชนแต่เราควรจำสิ่งที่เพื่อนบ้านทำกับเราไม่เคยเห็นคุณค่าของเราปิดตลาดหนังเขมรเราควรลดการดูหนังไทยเรื่องนี้และเรื่องอื่นๆไปดูหนังฮอลลีวูดหนังอินโดนีเซียหรือหนังเกาหลี คอมเมนต์ต่อมานะครับ แอดมินที่โพสต์ภาพนี้มีจิตใจเขมรหรือเสียม มุมมองต่อมาครับบอกว่าสาเหตุที่เขมรจะสูญเสียที่ดินและทรัพย์สินอื่นๆเพราะเยาวชนเหล่านี้ของเขมรบางคนนี่แหละ คอมเมนต์ต่อมานะครับ วันก่อนคว่ำบาตรกันทั้งประเทศให้เลิกดูหนังไทยแต่ตอนนี้กลับมาดูเหมือนเดิม มุมมองต่อมาครับมากล่าวถึงเมเจอร์ซีนีเพล็กของกัมพูชาครับว่า เมเจอร์ซีนีเพล็กกัมพูชาเคยอ่านคอมเมนต์บ้างไหมว่าคนกัมพูชานั้นคอมเมนต์ด่าอะไรบ้างพวกเขากลับเลือกการเงียบ มุมมองต่อมานะครับ ในนั้นไม่มีฉัน ฉันเป็นคนเขมรต้องดูหนังเขมรอย่าเอาเวลาว่างๆไปทิ้งกับการดูหนังไทย คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่า แน่นอนว่าไม่มีฉันอยู่ในโรงภาพยนตร์นี้แน่นอน คอมเมนต์ถัดมานะครับ ไม่ต้องพูดถึงหนังไทยขนาดโรงภาพยนตร์เมเจอร์ฉันยังไม่เข้าไปดูเลย มุมมองต่อมาครับมากล่าวถึงแอดมินอีกแล้วนะครับว่าแอดมินรู้วิธีโพสต์แต่ไม่รู้วิธีอ่านคอมเมนต์ คอมเมนต์ถัดมาครับ อยากรู้ว่าแอดมินเมเจอร์ซีนีเพล็กนั้นเคยอ่านอะไรบ้าง มุมมองต่อมาครับฉันดูหนังไทยไม่เป็นดูเป็นแต่หนังญี่ปุ่น น่าจะเป็นการแซวมากกว่านะครับคอมเมนต์นี้ มุมมองต่อมาครับบอกว่า ทำไมคุณถึงพยายามโพสต์ข้อมูลเหล่านี้ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ดูเม้นต์หน่อยครับแอดมินว่าเราคอมเมนต์อะไรบ้าง มุมมองต่อมานะครับหนังไทย10เหรียญยังมีคนไปดูเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าการโดนคนไทยด่ามันไม่เจ็บอะไรเลย มุมมองต่อมานะครับชาวกัมพูชาคนนี้บอกว่า ดูถูกกันขนาดนี้ยังเข้าไปดูไม่รู้สมองคิดอะไรอยู่ คอมเมนต์ถัดมาครับ มีแต่พวกที่ป่วยทางจิตเท่านั้นที่ไปดู มุมมองต่อมานะครับเขาจ้างเท่าไหร่ถึงไปดูเยอะขนาดนี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แน่นอนว่าไม่มีชั้นหนึ่งในนั้น มุมมองต่อมานะครับ ชาวกัมพูชาคนนี้บอกว่า ไม่รู้จะไปดูทำไม พวกเขาดูถูกเขมรขนาดนี้ มุมมองต่อมานะครับ หัวเราะหนักมาก ฉันเป็นอีกหนึ่งคนที่ไปดูหนังเรื่องนี้ ก็มีคนมาตอบกลับคอมเมนต์นะครับว่า ฮ่าฮ่าฮ่าลาก่อนเมเจอร์ และเจ้าของคอมเมนต์นะครับมาตอบกลับว่า มาสิเราไปดูด้วยกัน และอีกหนึ่งคนครับมาตอบกลับว่า ฉันไม่เคยดูหนังไทย เจ้าของคอมเมนต์ครับมาตอบกลับว่า มันเป็นหนังจีนผสมไทยนิดหน่อย คอมเมนต์ถัดมานะครับ มันคือสิทธิ์ของคนอื่น เงินของเขาไม่ดูก็อย่าไปว่าคนอื่น ก็มีชาวกัมพูชามาตอบกลับคอมเมนต์นี้นะครับว่า ไอ้พวกจุดๆๆไปดูหนังประเทศไทย ไม่ดูเลยว่าพวกเขาดูถูกพวกมึงมากแค่ไหน ที่สำคัญดูถูกทั้งประเทศ คิดอะไรได้บ้าง มุมมองต่อมานะครับ ถ้าจะให้ดูหนังไทยนอนอ่านหนังสือที่บ้านดีกว่า คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า นี่แหละที่พูดอยู่ตลอด ว่าเขมรส่วนใหญ่นั้นเป็นโรคที่รักษาไม่หาย คือโรคที่ลืมเร็ว พูดง่ายไม่มีสมอง คอมเมนต์ถัดมาครับกล่าวสั้นๆว่า ไม่รู้จะอายยังไง อีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับกล่าวสั้นๆเช่นกันครับว่า นี่แค่เริ่มต้นเท่านั้น มุมมองต่อมานะครับ ผมว่าแอดมินคนนี้น่าจะไม่ใช่คนเขมร น่าจะเป็นโจรเวียดนาม และโจรเสียมมากกว่า โพสต์นี้จะสนใจเรื่องของธุรกิจมากกว่า ถ้ามีเลือดเขมร จะไม่โพสต์แบบนี้หรอก ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวกัมพูชาครับ ที่เขาก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นในแฟนเพจของ Major Cineplex กัมพูชานะครับ Major Cineplex Cambodia นั่นแหละครับ ที่เขาโพสต์ภาพในโรงภาพยนตร์ ที่มีชาวกัมพูชาครับไปดูหนังเรื่องหลานม่า แทบจะเต็มทุกที่นั่งเลยนะครับ พูดง่ายๆคือเต็มทุกที่นั่งครับ ว่างแค่ที่นั่งเดียวเท่านั้น ทั้งสองแบบเลยนะครับ ทั้งเก้าอี้สีแดงแล้วก็เก้าอี้สีม่วง ซึ่งราคาก็ถือว่าก็สูงอยู่นะครับ แต่ชาวกัมพูชาก็ยอมจ่ายเพื่อที่จะไปดูหนังเรื่องหลานม่าของไทย ถือว่ามันยังมีชาวกัมพูชา กลุ่มที่ชอบหนังไทยแล้วก็ไม่ชอบหนังไทยนะครับ โดยส่วนใหญ่นั้นผมคิดว่าน่าจะเป็นกลุ่มของวัยรุ่นนะครับ วัยรุ่นกัมพูชาน่าจะเขาไม่ได้คิดอะไรในเรื่องแบบนี้นะครับ แค่อยากดูเขาก็ยอมจ่ายตังค์ยอมเสียเงินไปดูก็เท่านั้น แต่ว่าไอ้พวกที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นน่าจะเป็นกลุ่มของผู้สูงอายุซะมากกว่า พวกหัวแข็งพวกแบบหัวรุนแรงนะครับที่พวกที่แอนตี้ประเทศไทยอยู่แล้ว ซึ่งสิ่งนี้มันไม่มีผลกระทบต่อหนังไทยเลยนะครับ เพราะว่าจากที่เราเห็นคือที่นั่งเต็มทุกที่เลยก็ว่าได้ บางคนนะครับชาวกัมพูชาถึงกับจองข้ามวันจองก่อนที่หนังจะเข้าฉายซะอีกนะครับ จองตั้งแต่ ตั้งแต่รอบฉายรอบพิเศษของกัมพูชาตั้งแต่วันที่15แล้วนะครับจองตั้งแต่วันนั้นเพื่อจะรอดูวันที่18ซึ่งวันนี้คือวันที่18ฉายวันแรกครับ ก็ได้รับกระแสตอบรับอย่างถล่มทลายแบบนี้เลย เรายังไม่เห็นภาพวันนี้นะครับเพราะว่ามันยังไม่มีการประมวลภาพ ปฏิกิริยา reaction ของชาวกัมพูชาเนาะแต่ที่แอดมินนำเสนอภาพนี่คือภาพของการฉายรอบพิเศษวันที่15นะครับ แต่ภาพของวันนี้ยังไม่มีการเผยแพร่ออกมาซึ่งยังไงแอดมินก็จะอัปเดตให้ทุกคนได้รับฟังกันนะครับคิดว่าน่าจะได้รับกระแสตอบรับจากชาวกัมพูชา น่าจะเยอะพอสมควรนะครับกลุ่มที่ไม่ชอบก็อาจจะมีไม่มากนะครับกลุ่มที่ชอบอาจจะมีเยอะกว่าก็อย่างที่เราเห็นกันแบบนี้แหละครับการที่โพสต์ภาพแล้วก็มีคนอีกกลุ่มมาแสดงความคิดเห็นแบบนี้มันก็เป็นเรื่องปกติครับเหมือนกับไทยเราก็เช่นกันมันมี หลายฝักหลายฝ่ายเนาะ แต่ชาวกัมพูชาที่ไปดูหนังไทยเขาก็อยากดูจริงๆและเงินก็เงินของเขานะครับอยากดูอะไรอยากหาความสุขให้กับตัวเองก็ยอมจ่ายไปไม่ได้ฟังเสียงแคร์ไม่ได้ แคร์ใครว่าจะมาดราม่าอะไรเขาอยากดูเขาก็ไปดูนะครับซึ่งมันก็เป็นสิทธิ์ของเขานะครับและคนไทยครับคนไทย แอดมินเห็นหลายคนเลยนะเขาสนับสนุนหนังไทยครับก็ พยายามอย่าไปว่าเขาอย่าไปอะไรเขาเลยนะครับเขาดูหนังไทยเขาก็ทำให้หนังไทยนั้นมีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับควรไปพูดเรื่องอื่นดีกว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นสิ่งที่เราได้ประโยชน์อยู่แล้วนะครับก็ฝากให้คิดแต่ว่าเรื่องอื่นๆนั้น ใส่ไม่ยั้งใส่จัดเต็มมาเลย แอดมินสนับสนุนนะครับ ถ้าเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องอะไรนี่แอดมินก็เชียร์ไทยอย่างเต็มที่แล้วช่วยไทยไม่ให้โดนเขมรก๊อปปี้ไม่ให้โดนเขมรมาเลียนแบบอยู่แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินก็มีข้อมูลมาฝากเพียงเท่านี้ครับหากใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแอดมินด้วยสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ